ตัวนี้นะคะเป็นของ ผลิตให้ลูกค้าที่เป็นกลุ่มงานอุตสาหกรรมอาหารนะคะ จะเป็นการทำหม้อเป็นความจุ 200 ลิตรนะคะ ตั้งไฟได้นะคะ แล้วก็สามารถจะถอด เขาเรียกว่าแบ่งก๊อกนะคะ ให้แบบว่าลงมาที่ก๊อกที่ถ่ายอาหารอย่างเงี้ยนะคะ เป็นสแตนเลสที่ผลิตจาก 304 นะคะ เป็นหม้อสตูที่ใหญ่กว่าขนาดปกติทั่วไปนะคะ ก็สนใจก็สอบถามมาได้นะคะ แต่ว่าสินค้าจะต้องสั่งผลิตนะคะ แล้วก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ ก็ลูกค้าก็สามารถจะดูรายละเอียดได้นะคะ แล้วก็ สั่งผลิตมาได้ แต่ไซส์นี้จะเป็นมาตรฐานคือ 200 ลิตรนะคะ จะเป็นซุ่มต้มซุปต้ม อันนี้ลูกค้าเหมือนจะทำน้ำส้มนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เกรดมันก็ต้องเป็นเกรดที่เป็นสเตนเลสเกรด A เนาะ แล้วก็ใช้กับอาหารได้โดยตรงนะคะ